ทำไมลูกถึงชอบพูดโกหกอาจจะเป็นจากวิธีการพูดของเรา ดังนั้นพ่อแม่ลองเช็คดูนะคะ ว่าไม่พูด สาม ข้อแบบนี้ ข้อแรกนะคะ ระวังคำพูดที่กดดันจนทำให้ลูกต้องโกหก บางครั้งนะคะ ลูกเนี่ยโกหก เพราะว่ารู้สึกกดดันจากคำถามของเราต้องพูดปกป้องตัวเองขึ้นมา สองนะคะ ระวังคำพูดที่ทำให้ลูกรู้สึกว่าห้ามพูดความจริง เชื่อว่าแม่ๆหลายคนนะคะ ก็จะต้องเคยทำอันนี้แน่นอน ถ้าลูกมาบอกเราว่าลูกอะเกลียดคุณยายมากๆเลย บางครั้งนะคะ เราก็จะรีบตอบไปด้วยความตกใจว่าพูดแบบนี้ไม่ได้นะลูก เดี๋ยวคุณยายเสียใจนะ เมื่อได้ฟังแบบนี้นะคะ ลูกอะจะรู้สึกว่าถูกดุค่ะ สิ่งที่ลูกได้เรียนรู้จากเหตุการณ์นี้ค่ะทุกคน เขาเนี่ยไม่ต้องพูดความจริง แต่ต้องพูดให้ถูกใจแม่มากกว่าค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราอยากให้ลูกซื่อสัตย์ค่ะทุกคน ในกรณีแบบนี้นะคะ เราลองพูดว่าเอาไม่รักคุณยายเหรอลูก ไหนเกิดอะไรขึ้น คุณยายทำอะไรให้หนูเสียใจ ไหนลองเล่าให้แม่ฟังสิ เพื่อให้ลูกกล้าเล่าความจริง และรู้สึกว่าแม่รับฟังแล้วก็เป็นที่พึ่งได้เสมอค่ะ แล้วเราค่อยมาสอนนะคะ ว่าการพูดแบบไหนดี พูดแบบไหนทำให้คนอื่นเสียใจ แต่อย่าไปทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถพูดความจริงได้ กับคนที่เขาควรจะไว้ใจได้มากที่สุดอย่างคุณแม่ค่ะ